ใครอยากได้เฉลยสวยๆครับผม5ตัวครับ เปิดแบ่งตัวละ10 บาทรับประกันขัน รับประกันขันแน่นอนครับ ตัวละ10 บาทรับประกันคืนเงินครับผม ถ้าไม่ขันคืนเงินได้เลยครับผม ตัวละ10 บาทครับผม รับประกันได้เลยครับ ไม่ขันคืนเงินครับผม10 บาทครับตัวละ10 บาท ที่สวยครับ ดีกันแล้วครับ สวยทุกตัวครับ นกคัดไว้นะครับผม มีคารมทุกตัวครับ แต่ไม่ถือว่าคารม หนาครับคารมบางๆครับ5ตัวครับ ตัวละ10 บาท ไม่ขันคืนเงินครับผม5ตัวลายสวยๆเลยครับ